ให้คนดูก็แบบว่าเข้า YouTube ตอนเก้าโมงเช้าแล้วก็กด refresh อยู่นั่นแหละจนกว่าคลิปจะขึ้น
ใดๆคือผิวดีมากอ่ะทุกคนเวลายิวอยู่ใกล้เจนอย่าเอาเจนไปวัดกับยิวนะเพราะยิวผิวดีมาก
นี่ โอ้อยากให้ทุกคนเห็นตอนฝึกตำรวจนะ
เห็นแล้วเขาเห็นรูปแล้ว
ดำแบบเกรียม
เหนื่อยไหมตอนฝึกตำรวจ
กว่าจะแบบว่ากลับมาฟื้นฟูสู่สภาพปกตินี่ก็หลายเดือนอยู่
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
น้องทั้งสองมาคุยกันบ่อยๆนะ
ไอ้ครับคุณพี่
ดีใจจังค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะทุกคน หน้าคล้ายกันคงเป็นคู่ชีวิตโอ
โอ้ เพ้ลงคู่ชีวิตออกมา
หวังเป็นคู่ชีวิตไหมไม่ได้หวังขนาดนั้นนะ
อ่ะ อ้าว <laughs>
<laughs> ก็อยากให้มีความสุขในทุกๆวันแล้วกันนะ ได้ไหม มีความสุขไหม
มีความสุขแต่ว่าก็ตั้งแต่ เป็นตำรวจนะ ตั้งแต่เป็นตำรวจ
นวด
รู้สึกว่าโตขึ้นแล้วก็ เอ่อ โตขึ้นแล้วก็ ทุกครั้งที่มีแฟนจะยังยังกับความรักตลอด
แต่ถ้าไม่มีล่ะ
ในก่อนหน้านั้นก็คือว่าก็ใช้ชีวิตวัยรุ่นไง
จ้าไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเพื่อน
ก็ตามวัยรุ่นผู้ชายปกติ
เพื่อนเขาบอกว่า หนวดยาวกว่าตำรวจหนวดยาวกว่าเพื่อนเราตำรวจ work from home อยู่คือไม่ต้องไปเข้าเวรนะคือทำงานที่บ้านช่วงนี้โควิดก็มีมาตรการ work from home <laughs>
ทำงานที่บ้านค่ะ
ทำงานที่บ้านค่ะ หน้าคล้ายเหมือนกันมาก
คือถ้าไม่ได้ใส่เครื่องแบบแล้วแบบว่าเรา ใส่ชุดบ้านอะไรแบบนี้อยู่บ้านปกติเราก็
อุ้ย
ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าใส่เครื่องแบบแล้วก็หนวดยาวนี่มันไม่ได้
มันก็ต้องตามระเบียบใช่ไหม
ครับ
อยากถ่าย
นะคะกันมากเลยค่ะ
อยากถ่ายรูปตอนตัวเองใส่ชุดตำรวจ
จ้ะ
ค่ะ
ต้องมีต้องมี
ต้องมีบ้าง พี่ยิวทำจมูกไหม
<laughs> ไม่ครับ
มีดูดิทำไหม
อ่ะ
ทำไหม
นี่คือกลัว
อย่าจับของเขานะ
อะไรมาทิ่มหน้าที่สุดเลย
อย่าอย่าจับของเขา
นะ
ของเขาปลอม
โอเค แล้วก็ฝากทุกคนติดตาม
อ้าว น่าถึงห้าหมื่นคนแล้ว
ห้าหมื่นคนเลยเหรอ
ได้
โอ้เยอะมากอ่ะ
ได้
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ
<laughs> จะเอาห้าหมื่น
ก็ฝากติดตามพรุ่งนี้นะครับวันเสาร์อะพรุ่งนี้
วันเสาร์ค่ะ
พรุ่งนี้วันเสาร์เก้าโมงเช้าเก้านาทีนะครับเพลงคนข้างหลัง Official Video Video
ค่ะ
ของ เจนนี่กับ
ค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น
ลิลลี่ ต้นฉบับมันมี featuring ปะ
อย่าพูดตัวเอง spoil ทำไม
อ่า บอยอ่ะ
อ่ะ ผู้ชายมีนวดหน้าหวดทุกคนเพื่อนเขาว่าไอ้
อ้าว แล้วตอนที่ว่า ทำงานแล้วไม่มีหนวดนี่ไม่
ก็ไม่น่าหวด
อ่า
<laughs> มีไหมสามหมื่นแปดแล้ว
แล้วตัวเองชอบตอนเขาไว้หนวดหรือว่าไม่ไว้หนวด
ชอบหมดเลย
เออโอเค ตอบดีรอด แล้ว
แล้วอะไร
ฝากติดตามช่องด้วยแหละช่องยูเจนนะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวจะแชร์ลิงก์มาให้
เราทำ โปรเอ้ยทำช่องเสร็จอะไรเสร็จเดี๋ยวค่อยแชร์ให้คนทุกคนกดติดตามกันนะครับใครติดตามใครเราติดตามเม้นเม้นเม้น
แล้วเดี๋ยวเอางี้ไหมเราจะทำของแจกเกี่ยวกับช่องยูเจนไหม
เออ
ดีไหม
จะได้ถือโอกาสทำคืน เอฟ ซี
อยากแจกอะไร
ดูก่อน
อืม
ไว้เป็น เซอร์ไพรส์
อยู่ด้วยกันแล้วล่ะคะมาเที่ยวร้านของยิวค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ร้านอาหาร
ไม่ใช่มาเที่ยวหรอกวันนี้เรามาถ่ายงานแล้วก็เสร็จแล้ว
ถ่ายงานช่องให้คนดูร้าน
ร้านวังร่มเมือง
นี่บรรยากาศคร่าวๆนะครับข้างหลัง
นี่ อันนี้เข้าๆนะทุกคนแต่ว่าจริงๆคือร้านสวย
ตอนนี้ก็ปิดร้านแล้วนะครับปิดร้านหกโมงเย็น
พี่เจนตอนประกวดหรืออาสยามร้องเพลงอะไรเอ้ยน้องฝ้ายนี่ฝ้ายที่ประกวดอาสยามด้วยกันตอนนั้นร้องเพลง จะสักกี่ปี รอรอพี่ก็รอได้ รอพอละ <laughs> อะไรอ่ะ
ทำไมไม่อยู่ค่ายอาสยามอ่ะทำไม
โอ้ยความสามารถไม่มากพอไง น่ารักมากขอบคุณค่ะสามหมื่นเก้าแล้วโปรโมทเพลงแล้ว
อุ้ยจ้าหมดเลยอ่ะสี่หมื่น
ห้าหมื่นคนขอห้าหมื่นถ้าห้าหมื่นคนเดี๋ยวให้พี่ยิว ให้พี่ยิว ให้พี่ยิวทำอะไรดีนะ
ให้พี่อยู่สบายสบายเถอะนะ
ไม่ อืม
ทำงานพ่อหน่อยแล้ว
อืม น่ารักค่ะขอบคุณค่ะ
ทุกคนเป็นไงบ้างครับสบายดีไหมครับช่วงนี้
ใช่ ก็ ตื่นเต้นเนี่ยตื่นเต้นเรื่องเพลง แต่ดูสี่หมื่นแล้วตัวเอง
ตื่นเต้นไหมพอเป็นจะปะ ยี่
เย้
ยี่
เย้
อ่ะเงียบ
อ่ะ มีอยู่สองคน ไม่เห็นสีเขียวที่หน้าเขา
รอยช้ำอ่ะ
อืมเห็นไหม
ทายาก็หาย
ตัวเองทาให้แล้ว ครูหมอประจำตัว
ทายาเช้าเที่ยงเย็นนะครับ น่ารักมั้ย
น่ารักสิ นะคะ
น่ารักดีไหมนะ
ไม่ต้องรักก็ได้
ทำตัวน่ารักน่ารักก่อน ชอบเอาแต่ใจมากเลยเจนนี่เนี่ย
<laughs> อะไร
ชอบเอาแต่ใจครับทุกคน
นี่
หอมแก้มหอมแก้มอ่ะ
อุ้ย <laughs> อุ้ย
มันจะดีนะอ๋อ
อืม
ให้พี่อยู่ร้องเพลง
คุยกันน่ารักมากขอบคุณค่ะ
<sighs> แช่ก่อนไอ้อะพี่พี่ เฮ้ยเบอร์
ไรเวอร์ปกป้องวะ
ใครอ่ะ
เพื่อนเขา
อ๋อ
เสียงเป็นไรก่อนอามาอีกแล้วเห็นไหม
วันนั้นจะส่งร้องเพลงกิจกรรมของค่ายพี่แล้วลงไม่ทันอ๋อ
เราขอบล็อก
ตอนนี้ก็แจกไปแล้วแสนหนึ่ง
เดี๋ยวขอบล็อกคอมเมนต์แป๊บ โอเค หอมแก้มไม่ได้หรอกไม่เอาไม่เคย
ปล่อยน้องก็ไปเถอะ
<laughs> ไม่เคยหอมครั้งเดียว
ฮะ
<laughs>
ไม่หอมแก้มอะไรหอมแก้มเขาช้ำจะตายอยู่เลย
อ้าว เขาบอก
อยู่กันทุกทีก็โดนหอมทุกที
ตัวเองนั่นแหละ
คิดถึงเหรอครับโต
<laughs> คือทุกคนเข้าใจไหมว่า
ไม่เข้าใจ
ต่อให้เราเป็นคนที่ทำงานหนักแค่ไหนหรือว่าเราแบบเหนื่อยแค่ไหนต่อหน้าคนอื่นเข้มแข็งพูดจาเสียงแข็งแค่ไหนมันก็ต้องมีสักคนแหละที่เราอยาก อยากอ้อน
อ๋อ
อยากเป็นเด็ก
ชอบด้วย เขาชอบการเพลง อ้อน
อันนี้ไง
แล้วจะโปรโมทเพลงหรือเปล่าเนี่ย
สี่หมื่นหนึ่ง
แล้วจะโปรโมทตอนไหนตัดจะโปรโมท บอกว่าจะโปรโมทตั้งแต่ตอน
สวัสดีพี่ต๋องวัฒนาพี่ชายเขาพี่ต๋องพี่ต๋องรู้จักไหมเจ้าของเพลงอะไร
ตั้งแต่ สวัสดีครับพี่ตอง
ต๋องวัฒนา
อะไรนะ อะไรนะ
อ่าอ่าให้คิดให้คิด
จำได้ที่นั่งร้องที่สระว่ายน้ำ
เดี๋ยว จริงไหม
ชื่อเพลงอะไรแล้ววะ แต่ว่าจำว่าเป็นเพลงดังมาก
ดังสิร้อยล้านอะ ร้อยล้านอะเรื่องของวันพรุ่งนี้
อ่า อยู่หล่อมากเลย พี่
เรารอดิสวัสดีพี่การดาอาสยามค่ะมะขามสั่งได้นะพี่การดาขายมะขามนะทุกคนอร่อยนะวันนั้นก็ส่งให้ตัวเองแล้วได้กินได้ยัง
อ๋อ
ส่งมาให้อ่ะ
มะขามแช่อิ่มอ่ะ
ใช่ค่ะ
ของพี่กันดาคนไหน
การดาอาสยามฉันต้องเปลี่ยนบทที่แสดงขอแปลงร่างเป็นนางร้าย
อ๋อ ทำมะขามแช่อิ่มเลยเหรอ
ใช่สวัสดีพี่ๆศิลปินทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ
อร่อยมากครับพี่
พี่ตองปล่อยเพลงวันไหนอีกส่งมานะ หรือว่าไปแล้วหน้าสวยหมายถึง เจนใช่ไหมหรือว่าอยู่
เอา
แล้วดูขนตาตัวเอง ขนตาหนามากคิ้วก็ดกแล้วมาเลยหน้าฉันบวชอ่ะ พี่ตองบอกว่า เอฟ ซี เรื่องของวันพรุ่งนี้ น่ารักมากขอบคุณนะคะทุกคน
เอฟ ซี พี่ตอง
สวัสดีพี่ทรายบริษัทพี่สาวเขาสวัสดีเร็ว
สวัสดีครับพี่ชาย
<laughs> รู้จักอ่ะ
ไอ้
<laughs>
สวัสดีพี่
เดี๋ยวเราจะไปตอนสี่ทุ่มตรงโอเคไหม โอเคไหม โอเคไหมคะ
ไหนบอกว่าห้านาทีอ่ะ
อ๋อก็
หลอกเขา
ก็ เอฟซี ตั้งเยอะอ๋ออะไรไปก่อน อ่านข้อความ
ขอน้องสองคนรักกันไปนานๆนะขอให้มีแต่ความสุขตลอดไปนะเห็นแล้วมีความสุขแทน โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่บิ๊ก นี่แหละเดี๋ยวเราจะถือโอกาสทำของแจก เอฟ ซี ตอนที่ว่า
เปิดช่อง
โปรโมทช่องมา
ยูเจน Channel
นี่
เย้
นี่
เย้ คลิปแรก
ทุกคนไปดูว่าแบบว่าเจนโดนเกงแบบหนักมาก
โดนแกล้งหนักมากอ่ะแล้ว
ไม่รู้ว่ามันหมูหรือว่าหน้าตัวเองมันกว่ากัน
ตัวเองเอามันทายอ่ะ
เพิ่งทายาเสร็จพอดี แล้วก็ทายาไงเขาเขาทาให้เอง
ก็เขาบอกแล้วเขาไม่ชอบทำอะไรหน้าสด
ไม่เป็นไรหรอกแต่งหน้าขึ้นเวทีเยอะแล้วเราก็ต้องหน้าสดบ้างนานๆที
หวานสวัสดีพี่โบค่ะเจนค่ะหนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ
จริงมั้ย สวัสดีครับพี่
อันนี้พี่โบ
โอ้ยช่วงนั้นที่แบบว่าถ้าไป
อ๋อพูดเลยว่า TikTok คือ
นั่ง ไม่แบบว่าถ้าไปนั่งร้านไหนนี่ไม่ได้ยินเพลงนี้นี่คือ
โบค่ะโบค่ะหนูชื่อโบมากับยูก็มากับเจน
ตอนเจ้าของเพลงก็มาดูเลยนะไอ้
ใช่อันนี้น้องสมายบัตเตอร์ฟลาย
สวัสดีครับ
เอ๋เสียงหวานเลยนะ
โอ้ แล้วพูดเสียงปกติครับทุกคน
น้องฝ้ายบอกว่าให้พี่เจนแต่งเพลงกอไก่ถึงฮอนกอูก เดี๋ยวบีก็คิดเมโลดี้ก่อนนะ
เอาไหนลองลองต้องดิ
พี่ไม่ดังจำพี่ได้ไหมพี่ก๊อฟทำไมจะจำไม่ได้ล่ะเล่นดนตรีร้านเดียวกันตอนเขาค่าตัวร้อยห้าสิบบาท
โอ้
ยูยี่
จากตอนนั้นค่าตัวละสิบบาท
ตอนนี้ร้อยยี่
อ้าว ยิ่งทำยิ่งลดตกลง
ทุกคนอย่ารำคาญเสียงหนูเวลาคุยกับยิวนะ
ทำไม
คือเวลาเขาคุยกับตัวเองมัน
เขาเขาชอบเวลาแบบนี้
ยิวเขาก็ชอบแบบนี้แล้วเจน
เพราะเขาชอบเวลาตัวเองด่าแบบเป็นภาษาคนนะได้แรง
เอามาสักทีมะ ลองเลยนะ
ไม่ได้อยู่
อืมทำไม่ได้
อืมทำเล้ง
แรกๆไง
ทำเล้ง
แรกๆ
นี่ตอนตอนนั้นก็งั้นด่าไม่ได้นะด่าไม่ได้แหมกับลัง ด่าไปแหละ
หน้าตาเหมือนกันเลยห้องเนี่ยเรียนใช่ไหม
วะ เนี่ยมะม่วงได้ไหมครับชอบกิน
อยากกินทุเรียนอ่ะ
อย่าไปซื้อให้นะครับ
จริงไหม
ใช่หน้าปากซอยขายอยู่
อายา อายาเลยอันนี้อายาก่อน
แล้วบัดเองจะกลับโอ้
อายา
อันนี้
อยากกินไปซื้อเลยได้ไหม อ้อนแล้วหนึ่ง
ร้องไห้ก่อน
อ้อนเก่งมาก
ร้องไห้ก่อน
อืม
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 อ้อนวอน
อืม
กลับ
อยากกินทุเรียนเนาะ ได้ไหม
นะคะ
<laughs> น่ารักมากอ่ะ
อืม
ต้องมาเปิดร้านในป้าสาวอุ้ยป้าสาวป้าสาวสวัสดีค่ะเตงสวัสดีป้าสาวเร็วป้าสาวหนูอยากหนูอยากพาอยู่ไปเจอป้าสาวป้าสาวคือผู้มีพระคุณของเขา
สาวสวัสดีครับ อืม
ทุกคนตอนหนูเด็กๆเนี่ยแม่หนูแม่หนูอ่ะไม่มีที่อยู่แล้วไม่มีงานทำแล้ว
อุ้ย ชนไม้
หนีไปภูเก็ตแล้วป้าสาวเป็นคนให้โอกาสให้ที่อยู่ให้งานให้ให้ให้แม่เขาได้ไปส่งน้ำกระติกที่ปางช้าง ฟาร์มลิงที่ป้าสาวทำงานอยู่
ที่จริงฉากนี้ควรใส่ใน เอ็ม วี นะแต่ว่า
ป้าสาวเพลงคนข้างล่างอ๋อผงนี่ตีเก้าศูนย์เก้าเนี่ยฝากป้าสาวติดตามไว้นะเดี๋ยวเขาจะพาตัวเองไปห้อยป้าสาวนะป้าสาวเป็นคนดีแล้วก็ครอบครัวป้าสาวเป็นไอดอลของเขาป้าสาวมีลูกชายสี่คนแล้วทุกคนคือแบบรักกันมากแล้วที่สำคัญคือป้าสาวกับแฟนเขารักกันมากเขาชอบมาก มันใจบีเตยวะ
งั้น เดี๋ยว ไปเยี่ยมนะครับป้าสาว
ใช่ป้าสาวเปิดร้านชื่อว่าร้านสโตยอยู่ที่นครเป็นร้านอาหารอิสลาม
อ๋อ
ถ้ากลับไปอยู่
พอดีเลยกินแต่อาหารอิสลามอยู่ปัตตานี
ใช่ไหม อุ้ยจะสี่หมื่นห้าเลยจะสี่หมื่นห้า
เย่ออนออนออนโอออนอุมาออนอุมา
เย้ เพื่อนซีเลยออนเดี๋ยวพาไปเจอ เดี๋ยวพาไปสแกน
อ้าว
<laughs> เหมาะสมมากขอบคุณค่ะหวานไม่ไหวแล้ว คนดูเยอะ
อืม อยากให้ ลงไลฟ์ตอนไหน
เที่ยงคืน
อืม
<laughs> ล้อเล่น
เมื่อกี้บอกว่าสี่ทุ่มเมื่อวาน
ล้อเล่น ตาซี่ตุ่มบ้านปีก็เรียก
แล้ว
เรียกเกลิบนะสวัสดีพี่บอยค่ะนี่พี่ตำรวจ ที่ว่าส่งอะไรนั้นไหม
สวัสดีครับพี่บอย
พี่ชายเขา
ถ้าสี่ทุ่มบ้านพี่เขาเรียกแกลบแกลบเปล่า
เรียกเกลบ
แกลบคืออะไรอะแกลบ
คืออะไรอ่ะ
แกลบอะแกลบ แกลบมันคือเปลือกข้าวหรือเปล่า พี่เขาหมายถึงแกลบหรือเปล่า
น้องกนกขวัญบอกว่าครูเบียร์น่ารักแต่ว่าอันนี้มันเป็นไลฟ์สดของเจนแล้วก็ยิวนะคะ <laughs> บอกน้องเขาเผื่อเขามองไม่เห็น
เบื่อ
ขอบคุณมากครับน้องจำได้ด้วยคิดถึงคิดถึงเหมือนกันค่ะ น่ารักมาก
ขอให้น้องร่ำรวยเงินทองเยอะนะเลยนะครับ
เอาโปรโมทเพลงอีกเร็วเผื่อคนเข้ามายังไม่รู้
พรุ่งนี้เพลง คนข้างหลัง Official เอ็ม วี จะออกแล้วนะครับ Official Video เอ็ม วี ป่ะ Official Video จะออกแล้วนะครับของเจนนี่น้ำหมดท่าสดชื่นเก้าโมงเช้าเก้านาที ดูเรื่องงามยามดีมาเรียบร้อย ทุกคนต้องอินกับ เอ็ม วี แน่นอน
ซึ้งไหม
ทุกคนจะเห็นว่า <laughs> เอาจริงไหมเขาเหมือนว่าเขาก็ช่วยคนลำบากมาเยอะแล้วแบบว่าแม่ก็เอาคนแบบว่าไม่มีไม่มีที่อยู่ไม่มีงานทำมาแบบให้มาให้ทำงานที่ที่ร้านก็เยอะ
อืม คือให้โอกาสคน อืม
ใช่ คือชีวิตแต่คนก็เวทนาแต่ไม่เคย เห็นคนไหนเวทนาเท่าชีวิตตัวเองดี
ว่าเขาเหรอ
ไม่แบบว่ามันน่าสงสารมาก
คือเขาเข้าใจไม่คือที่ตัวเองดวน คือยิวที่ที่เขาเอามาเอามาใส่ในเบียนมันแบบ มันเป็นเขตส่วนหนึ่งนะมันมีชีวิตนะว่านั้นเลยนะชีวิตเขา
นั่นไง อืม เก่งไง
แต่ตอนนี้มันประสบความสำเร็จแล้วนะคะ
เขาอายเลยอ่ะ
ก็คือตอนนี้เราอยู่ร้านพี่ยูเมื่อกี้ก็คือจะบอกว่าที่ร้านพี่ยูอ่ะก็มีแบบพนักงานเยอะแยะแล้วก็มีต่างจังหวัดด้วยใช่ไหมก็คือ
แบบว่าเด็กที่ ไม่มีเขาแบบครอบครัวครอบครอบครัว ครอบครัวพ่อแม่เขาแยกทางกันแล้วก็แบบว่าเขาหนีมาอยู่อะไรแบบนี้แหละ
แม่ก็เลยให้โอกาสมาเสิร์ฟที่ร้าน
แล้วก็เออให้มาทำงานอะไรแบบ
คนที่มาเสิร์ฟวันนี้ปะ
อืม
คือน้องๆที่ร้านก็น่าเอ็นดูนะ
แล้วก็แม่แล้วผมกลับแล้วเขาไม่กลับบ้าน นานใช่ปะแล้วกลับบ้านมาทีคือแม่โลตู้เสื้อผ้าหายไปหมดเลยแล้วก็แจกเด็ก
อืม ก็คือเสื้อเสื้อผ้าตัวเองก็ให้เด็กในร้านหมดแล้ว
หมดเลย หมดเลย เสื้อลงเสื้อรุ่นตำรวจแม่แจกหมดเลย
อ้าวก็ดีแล้วจะได้ทำบุญไง
แล้วเขาไม่เสียใจเท่าที่แม่แจกหนังสือการ์ตูนเขาไปหมดเลยเป็นพันเล่มเลย
โอ้ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเขาไม่ซื้อให้
หนังสือการ์ตูนมันบางที่บางบางเรื่องมันก็หาซื้อไม่ได้เลยอะ
ชอบเหรอ ชอบอ่านหนังสือการ์ตูนเหรอ
โอ้ยเมื่อก่อนอ่านหนังสือการ์ตูนเยอะมาก
ดี อ่านหนังสือเยอะๆ